สวัสดีค่ะ ดิฉันกำลังอยู่ที่ไร่แตงโมแล้วก็แตงกวานี่ละมั้ง แตง แตงไทย แตงไทยค่ะ แตงไทย ที่ไร่ของคุณตาบุญสวนค่ะ ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ที่บ้านหงทองค่ะ นี่ เดี๋ยวดิฉันจะไปถามดูว่า คุณตาปลูกมาได้ประมาณกี่เดือนแล้วค่ะ คุณตาสวนก็กำลัง ดายหญ้าให้ต้นแตง สวัสดีค่ะ คุณตาสวน
ครับ
อ่า แตงนี่ปลูกมาได้จักจักเดือนแล้วคะ
ประมาณเดือนครึ่งแล้วครับ
เดือนครึ่ง เดือนครึ่ง อ่า ปลูกมาแล้วจักไรคะเนี่ย ประมาณจักไรเนี่ย
อยู่นี่ก็สิประมาณสี่ไร่แหละครับ
ประมาณสี่ไร่ งามนะคะ งามเลยค่ะ นี่ก็ออกดอกแล้วเนาะ
ครับ
ยังบ่ทันได้เก็บผลผลิตแม่นบ่ค่ะ
ครับยังยังเขาก็ออกดอก
เพิ่งจะออกดอกประมาณระยะของที่จะได้เก็บเม็ดผลนี่ประมาณ
สามเดือนครับ
สามเดือน สามเดือนค่ะ คุณตาจะได้เก็บเม็ดผลนะคะ อยู่ อยู่ตรงนี้ก็ประมาณสี่ไร่ แล้วก็ทางโน้นอีกค่ะ ทางโน้น ทางโน้นอีกนะคะ ทางโน้นอีกค่ะ ฝั่งโน้นอีกก็ประมาณหกไร่
หกไร่
หกไร่ค่ะ ทางโน้นอีกนะคะ นี่ ไกลๆที่เห็นเขียวๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็บ่อปลาข้าม ข้ามไอ้ที่ผ้าสีเขียวๆนี่ ตรงนี้ก็บ่อปลาค่ะ หกไร่ อย่าลืมกันแล้วกันค่ะ ประมาณสามเดือน พ่อค้าคนกลางนะคะ คุณตาทำอยู่คนเดียวเนี่ยขยันมากเลย ไม่มีใครมาช่วยเหรอคะคุณตา
ไม่มีครับ
<laughs>
มีคนเดียว
ขยันเนาะ ปลูกทุกปีใช่ไหมคะ
ครับ
ปลูกทุกปี หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับ
เออ นี่แหละได้บรรยากาศดีดีเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
เราใส่หมวกนั่ง อ่า ก้มหน้าก้มตา ดายหญ้า มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะคุณตาเนาะ
ครับครับ
พอทนได้เนาะ
พอทนได้
แล้วก็มันใจเรารักเกษตรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ คุณตาตามสบายเลยค่ะ เดี๋ยวอีฉันจะเดินไปทางที่บ่อปลานะ คุณตาตามสบายเลยค่ะ
ครับ
คุณตาแกก็แก่แล้ว คุณตา เดี๋ยวค่ะ คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบแปดปีครับ
โอ้ เจ็ดสิบแปดปี ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
ครับก็พอ
แต่ว่า แต่ว่าถ้า ถ้าเราหยุดทำงานนี้เราจะหยุดความแข็งแรงแล้วเราจะอ่อนแอ คุณตาทำงานคุณตาถึงแข็งแรงนะคะ
ครับ
อย่าหยุดค่ะ ไอ้ฉันก็ทำเหมือนกันคุณตารักการเกษตรเหมือนกัน ให้กำลังใจคุณตานะคะ โควิดก็อยู่นี่แหละค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะเดินไปทางโน้นนะคะ ไม่รบกวนคุณตาทำงานแล้วค่ะ จะไปดูที่บ่อปลา จะไปดูที่บ่อปลาของคุณตา นี่ อย่าลืมนะคะพ่อค้า ช่วยมาอุดหนุนคุณตาด้วย ถามหาเบอร์โทรคุณตาบอกว่าอยู่ที่บ้าน <laughs> คนแก่เนาะ ส่วนมาก ส่วนมากคน คนบ้านนอก บ้านนอกเนี่ย เอาเล่นมุกกันสักหน่อยอะเนาะ ถ้าเราถามหาเบอร์โทรเนี่ย ลูกหลานจะมี คนเฒ่าคนแก่นี่จะมีโทรศัพท์ติดมือทุกมือเลยนะคะ ทุกคนเลยนะ จะบอกให้ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ โทรศัพท์นี่พกมา แต่เบอร์โทรนี่จำไม่ได้ นี่คือปัญหาของคนแก่ค่ะ <laughs> บางคนก็ว่า โอ้ย เขียนไว้เสาเล้า เขียนไว้เสายุ้งข้าว เขียนไว้เสาบ้าน นะ ส่วนมากบางคนก็จะเป็นอย่างนั้น คนแก่นะคะ อ่ะ นี่ก็ต้นหว้าข้างบ่อปลาของคุณตา ดิฉันชอบนะเนี่ย กินกับก้อยปลา มันมาก ชอบ ก้อยปลานี้ต้องมี ต้องใส่มดแดงด้วยนะ เนี่ยเนี่ยมานั่งกินตรงนี้ข้างๆบ่อปลาเนี่ย แล้วก็ใบหว้าอ่อนๆเนี่ย ไม่มีใคร <laughs> ถ้ามีคน ถ้ามีคนพากินพาทำกินเนี่ย โอ้ย คงจะสบายมากเลยค่ะ นี่ กำลังออกดอกเลยนะ ต้นหว้าหน้าแล้ง บ่อปลาของคุณตา คุณตาก็ทำงานอยู่ค่ะ ขยันขยัน นี่สี่ไร่นะคะ ตรงนี้สี่ไร่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย เพิ่งจะงอก เพิ่งจะงอกขึ้น สง อ่า ขายตรงนี้เสร็จ ตรงนี้ได้เก็บเม็ดผล แล้วตรงนั้นก็เก็บเม็ดผลต่อ เขาจะทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มันก็ อ่า ต่อๆกันไป รายได้ก็จะไม่ขาดนะ คนแก่ค่ะ ขยันมากเลยค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็อีฉัน อ่า ติดลูกแล้วอีฉันก็จะมาติดตามอัปเดตใหม่นะคะ ที่ อ่า ตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภออาจสามารถบ้านหงทองค่ะ ของคุณตาบุญสวน คุณตาบุญสวนลืมเบอร์โทร ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ สำหรับช่วงนี้ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องคนรักสวนรักอิสระค่ะ สวัสดีค่ะ